นี่กวาดหรือยังวะ โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับในช่อง APROChanel นะฮะกับผมนะครับเอเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย กับแบบที่มีชื่อว่า Anime Online นะครับผม เป็นแบบแนวต่อสู้เอาอนิเมะมาสู้กันนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็จะมาพาสอนผู้เล่นใหม่นะครับ ให้กลายเป็นผู้เล่นที่โหดได้โดยตัวฟรีนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมนะฮะมาเรียนรู้ตัวละครของ Morijin นะฮะแล้วก็จะสอนคอมโบไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นคอมโบที่ครึ่งหลอดนะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนนั่นเองนะผมโอเคครับเรามาเริ่มที่สกิลที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับผมสกิล1นะฮะเป็น Heavy Shot นะครับเป็นการจับศัตรูทุ่มลงไปบนพื้นนั่นเองเราจะทำให้ศัตรูนั้น stun นะครับเราก็สามารถต่อยอะไรได้นะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็สามารถต่อยอะไรให้ศัตรูกระเด็นได้นะแล้วก็คอมโบต่อได้เนาะ โอเคฮะสกิลที่2ครับ Dragon Crusher นะครับผมเป็นการจับหมุนและทุ่มลงพื้นนะฮะ ทำ damage ที่1ฮิตนะผมคอมโบเนาะโอเค Triple Kick นะครับผมเป็นการเหมือนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยดู แต่เป็นการเหมือนเอาตัวเรา3คนออกมาเตะครับผมประมาณนี้เลยฮะ ปังปังประมาณนี้ทำคอมโบอยู่ที่3 hit damage ที่อยู่ที่3ฮิตเนาะ โอเคฮะสกิลต่อไปครับ Blue Dragon Kick ครับสกิลนี้จะเป็นการเสกมังกรฟ้าออกมานะฮะซึ่งสามารถทำลายบล็อกของศัตรูได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ดูนะฮะว่ามันทำลายบล็อกยังไงนะผม อันนี้จะเป็น blocking dummy นะฮะผมโอเครอแป๊บนึงนะ โอเคฮะ cooldown เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับ Dragon Kick ครับผม ปึ๊บจะเป็นการทำลายบล็อกศัตรูแล้วเราก็สามารถระหว่างที่ศัตรูติด stun เราก็สามารถจัดการศัตรูได้นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูคอมโบกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาเรียนรู้คอมโบคอมโบนี้จะเป็นคอมโบที่ครึ่งหลอดนะผมซึ่งแนะนำให้ใช้เพราะว่าจะทำลายศัตรูได้โคตรดีเลยโอเคฮะ อันดับแรกก่อนที่เราจะใช้ให้เราใช้ Blue Dragon ก่อนเดี๋ยวคอมโบผมจะทิ้งไว้เอ๊ะเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ตรงหน้าคลิปเลยนะฮะตอนใส่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพูดไม่ทันเพราะแม่งผมกดไว้โอเคฮะมา กดเลข4ครับ ต่อย3ครั้งครับผมกด shift ค้างด้วยฮะ ไป แล้วก็ทุ่มครับ ต่อย3ครั้งครับแล้วก็กด3ครับ ประมาณนี้อันนี้คือครึ่งหลอดนะครับผม อันนี้คือคอมโบของตัว Morijin นะครับไม่รู้เมื่อกี้ดับมีเลือดครึ่งหลอดหรือมันเต็มหลอดนะครับถึงมันเลือดลดขนาดนี้ก็ประมาณนี้แต่ที่ผมลองมาแล้วก็คอมโบประมาณครึ่งหลอดนะครับผมก็เอาไปใช้กันได้โอเคเดี๋ยวเรานะจะมาดูที่สกิลแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับกดเลข5ครับ เป็นการเสกกระบองหงอคงมา เดี๋ยวเราจะไปดูที่ combo ของตัวนี้กันดีกว่า เดี๋ยวจะมารีวิว skill ก่อนนะฮะ skill 1ครับผม Thunder Breaker เป็นการเสกสายฟ้าโผล่ลงมาบนพื้นฮะ ปุ้ง เรียบร้อย skill ที่ 2 นะครับ Sky Shattering Dragon Shatter นะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับผม เป็น skill ที่จะจับศัตรูทุ่มไปบนนะครับ แล้วก็ลงล่างเหมือนเดิมนะครับ แต่จะทำ damage แรงกว่านะผมประมาณนี้เลย ปึ้ง ทำ combo อยู่ที่1ฮิตนะฮะ โอเคฮะ skill ที่ 3 ครับ อันนี้แม่งข้อความยาวเกินอ่านไม่ออก เป็น skill ที่เรามันจะพาศัตรูนะขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็เตะลงล่างแล้วใส่มังกรไปครับผม ประมาณนี้เลยฮะ ปึ๊บ ขึ้นด้านบนต่อยไปแล้วเอามังกรมา2ตัวนะฮะ ประมาณนี้เลย2หัวเลย เออ โอเคฮะ skill ที่4ฮะเป็น Turbo Dragon Kick ฮะเป็นการเตะแล้วเตะมังกรนะผม แล้วก็โอ้ยเชี่ยแล้ว โอเคครับขออภัยครับ เมื่อกี้แม่งล่างหมดก่อน โอเคฮะ skill ที่4ฮะ Turbo Dragon Kick นะครับ เป็นการเตะมังกร เตะมังกร แล้วก็จะมีมังกรหัวสีฟ้ามา2ตัวจาก1ตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ปัง ประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรานะครับ รอ cooldown เสร็จแล้วเราจะมารอดู combo ของไอ้เจ้าตัวแปลงร่างนี้กันเลยดีกว่านะ บอกเลยว่า combo ดีมาก โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวผมนะครับจะแปะไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คนดูก็ดูตามเอานะผม มา หรือดูตามเอาก็ได้เพราะว่าผมพูดไม่ทันขออภัยกันด้วยนะฮะ โอเคฮะ ปัง โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ skill 1นะครับ พอท้ายๆนะครับ มีโอกาสโดนกับไม่โดนนะ เพราะว่ามันเล็งไม่ได้อะดิ มันต้องแบบว่าเวลาเราใช้ทุบพื้นเสร็จมันก็จะมีหินมาบัง คือต้องเล็งเอา คือต้องใช้ความชำนาญด้วย ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Morijin และ combo ของมันนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ ฝากกันกดไลค์กดตามไปช่อง APROChanel กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมารีวิว skill และมาสอน combo นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ combo นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่ก็สามารถโหดได้นะครับสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ ก็เราจะมาสอนไว้ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ถึง 10 ไลค์กันด้วยนะฮะ แล้วก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ